ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อ้าว
เมื่อยเนาะ
ไม่มีใครขำกับฉันเลย
แอคเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้พอ
เฮ้ย เอ้า
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณปอ ภาคภูมิค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับพี่ยาครับ
พี่ปอ
ส
ะ
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับบูมครับ สวัสดีแฟนรายการด้วย ขออนุญาตมาเป็นเฉพาะกิจและเป็นกิจพิเศษแล้วกันเนาะวันนี้
ค่ะ
จ้า
ใครเปิดคุยแซบโชว์ดูเบรกที่แล้ว ปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตเอาโปรปีใหม่ หยิบมาฝากแฟนรายการคุยแซบโชว์ และอย่ามองว่าโปรนี้มาเร็วนะ เพราะวันนี้เราเจอกันนะครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ด นะ
ค่ะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เหลืออีก สี่ วันจะหมดเดือนพฤศจิกายนแล้วเนาะ
หูยเวลาผ่านไปเร็วจังเลยอ
เร็วไหม
เร็ว
เร็ว
ะ
มากจริงค่ะ
มากเร็วมาก และโปรนี้จริงๆเราจัดก็คือเฉพาะเดือนธันวาของแต่ละปี แล้วเราขออนุญาตจัดล่วงหน้าประมาณ สี่ วัน
ค่ะ
เพื่อเอาโปรปีใหม่ หยิบมาฝากแฟนรายการคุยแซ่บโชว์ และหยิบมาฝากแฟนรายการช่องวัน สามสิบเอ็ด ทั่วประเทศ และก่อนจะช็อปกันครับ ให้ดูโรงงานของเราเพื่อตอกย้ำความมั่นใจนิดนึงเพราะอะไรครับ ช่วงนี้ข่าวสารมันเยอะมากเนาะอ่ะดูโรงงานของเราครับ โรงงานของเราเป็นมหาชนครับ ชื่อเต็มคือบริษัทและโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน ยุคนี้จะช็อปอะไรจะกินอะไรให้ดูถึงโรงงานหลังบ้าน พอเป็นมหาชนท่านผู้ชมมันมีความได้เปรียบอย่างไรหนึ่งสินค้ามีคุณภาพ
ค่ะ
สอง สินค้าได้มาตรฐาน สาม คุณจะได้ราคาตรงและราคาทุนจากโรงงานโดยตรง ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง แล้วเป็นโปรปีใหม่ล่วงหน้าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สี่ วันล่วงหน้า ดังนั้นใครเปิดช่องวันสามสิบเอ็ดใครดูคุยแซ่บโชว์ วันนี้เป็นราคาโรงงานและเป็นการต้อนรับปีใหม่ อีก สี่ วันข้างหน้า
ค่ะ
รู้ราคาอย่าตกใจนะ คุณพ่อคุณแม่ใครลุกโอยนั่งโอยปวดกระดูกกระเดี่ยว หลายคนจะนึกถึงงาดำ
ค่ะ
แล้วตัวนี้งาดำผมบอกท่านผู้ชมแต่ต้นรายการแล้วว่าหนึ่งความพิเศษคือออกจากโรงงานมหาชนดังนั้นมั่นใจคุณภาพได้สองงาดำตัวนี้ครับมีส่วนผสมของคอลลาเจน type ทู ปกติคอลลาเจน type ทู หรือว่า ยู ซี ทู เจอเฉพาะในคอลลาเจน แต่เรามาใส่ไว้ในงาดำแล้วดังนั้นใครลุกโอยนั่งโอยปวดกระดูกกระเดี่ยว แนะนำให้กินงาดำผสมคอลลาเจนกล่องนี้ปกติหนึ่งกล่อง สามสิบแคปซูลครับ ราคาคือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
สองกล่องสถานการณ์ทั่วไปครับ ราคาเกือบ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่วันนี้ใครเปิดคุยแซ่บโชว์ครับ วันอังคาร ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองกล่องลดเหลือแค่ พันถ้วนครับ พันถ้วนพันถ้วน
อืม
และในงบพันถ้วนหรือว่า หนึ่งพัน วงกลม ถ้าบอกบูมบอกพี่ย่าบอกท่านผู้ชมว่ามีของแถมอีกเชื่อไหมครับ
เดี๋ยวนะ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งสองกล่อง
สองกล่องไม่พอ
ถูกแล้วนะ
มีอีกอ่ะช่วงที่อึ้งอยู่เบิกของเข้ามาและวางไว้ในรายการเลยครับท่านผู้ชมวันนี้ใครเปิดคุยแซบโชว์ใครเปิดช่องวันสามสิบเอ็ดอยู่ให้เพิ่มงาดำอีกหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องเป็นหกกล่องรับประทานได้หกเดือนถามความรู้สึกของทั้งสองท่านอีกหนึ่งรอบว่าคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงบ้างครับงบพันหนึ่งนะ
<laughs> ค่ะ
ขอโทษนะคะหนึ่งพันนี่ได้หมดนี่เหรอคะ
ได้หมดนี่ได้หมดนี่ครับ
ให้เขาไปเถอะ
ให้เขาไปเถอะ
เออให้ไปเถอ
ย่าเป็นไง ให้ไปเถอะให้ไปเถอะ
คือราคาแบบนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะทุกคน
เออ
ไม่ได้นะ
เฉพาะวันนี้
เฉพาะโรงงาน
ที่นี่ที่เดียวนะ
วันนี้และโรงงานมาขายของเองและย้ำว่าเป็นโปรปีใหม่
จริง
ค่ะ
ใครโทรมาหา call center เราให้แจ้ง call center นิดหนึ่งว่าขอโปรต้อนรับปีใหม่และผมย้ำท่านผู้ชมแบบนี้จุดเด่นของงาดำตัวนี้ครับขอโรงงานขึ้นมาอีกหนึ่งรอบครับผมมาในนามของโรงงานบริษัทนะครับโนวาออร์แกนิคจำกัดมหาชนมหาชนแปลว่าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ดังนั้นมั่นใจคุณภาพสินค้าได้และโรงงานของเราครับผ่านเกณฑ์มาตรฐาน จี เอ็ม พี ผ่านเกณฑ์ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า เรามีแลบเป็นของตัวเองครับเรามีเครื่องจักรเป็นของตัวเองแบบนี้และเรามีโกดังขนาดใหญ่เป็นของตัวเองแบบนี้เราจึงทำราคาหกกล่องพันได้และกระดำตัวนี้ครับมีดาราหลายคนร่วมรับประทานครับพี่มนต์สิทธิ์พี่โดโดพี่ลูกศรนั้นมั่นใจถึงคุณภาพสินค้าได้และผมย้ำนะครับปกติหนึ่งกล่องสามสิบแคปซูลรับประทานได้หนึ่งเดือนเต็มๆราคาคือห้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
สองกล่องประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทวันนี้สองกล่องเหลือ พันหนึ่ง และใครโทรมาก่อนสักบ่ายสองโมงอีกสิบห้าเลยอะบ่ายสองโมงสิบห้านาทีเรามีงาดำเพิ่มอีกสี่กล่องเป็นหกกล่องและไม่พอครับวันนี้ใครเปิดคุยแซ่บ Show และช่องวันครับเราบริการส่งฟรี
ค่ะ
ว้าว
อ่ะแล้วถ้าถามว่างบพันหนึ่งถ้ามีของแถมอีกจะเชื่อไหมครับ
ฮะ
คุณปอจริงเหรอ
มีอีกมีอีก
ขอโทษนะคะอันเนี้ยนึกว่าอันนั้นแถมแล้ว
จริง อ่ะไม่ไม่ไม่มีอีก มีอีกล็อตหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเบิกเข้ามาเลยครับแต่อย่าลืมแจ้งเงื่อนไข
งง
call center นิดนึงว่าเป็นโปรปีใหม่ให้เพิ่มอีกสองรวมหมดนี่เลยแปดชิ้นกินได้แปดเดือน
หื
แล้วตัวนี้คืออะไรอ่ะช่วงที่หลายคนกำลังอึ้งอยู่กล้องจับมาหน่อยครับนี่คือแอตตาซันทีนแอตตาซันทีนจุดเด่นก็คือมันมีส่วนประกอบของสาหร่ายสีแดงจุดเด่นของสาหร่ายสีแดงมันช่วยอะไรครับเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ม ค่ะ
บางคนข้ออักเสบข้อต่ออักเสบบริเวณกล้ามเนื้ออักเสบไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณกินแอตตาซันทีนอ่ะมันช่วยได้และแอตตาซันทีนตัวนี้มีส่วนผสมของวิตามินพรีมิกแล้วก็ใครที่รับประทานเป็นประจำครับมันช่วยเรื่องของการชะลอวัยแล้วก็ลดริ้วรอยด้วย
ค่ะ
แถมให้อีกสองกล่องอ่ะถามความรู้สึกสองท่านก่อนเปิดโปรครับแปดชิ้นยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวเป็นโปรปีใหม่จากโรงงานเองคุ้มหรือไม่คุ้มครับ
เหมือนให้อ่ะ
ก็เหมือนให้จริงๆให้จริงๆ
คือจริงๆอันเนี้ยเหมือนให้
จริง
ครับ
ของขวัญปีใหม่คุณผู้ชมอ่ะ
ถูกต้องครับนี่ให้จริงๆอย่า
ค่ะ จริง เพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อของขวัญปีใหม่ให้ผู้ใหญ่นะเหมาะมากเลย
ครับ อืมโปรนี้คุ้ม
จริง
คุ้มมาก
ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะใครลุกโอยนั่งโอยปวดกระดูกกระเดี่ยวงาดำช่วยได้และงาดำตัวนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามีส่วนผสมของคอลลาเจนกินแล้วได้ประโยชน์จากคอลลาเจนแล้วก็งาดำแล้วก็แอตตาซันทีนย้ำนะครับบางคนปวดกล้ามเนื้อแบบไม่รู้ตัวลองกินแอตตาซันทีนดูแล้วก็มันช่วยพวกชะลอวัยแล้วก็ลดริ้วรอยด้วย
ค่ะ
หมดหน้าจอแปดชิ้นยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวครับไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครเปิดคุยแซ่บ Show ใครเปิดช่องวันอยู่หมดหน้าจอเราบริการส่งฟรีนะครับไม่มี add-on อะไรเพิ่มครับหมดหน้าจอคือพันหนึ่งครับงาดำหกแอตตาซันทีนอีกสองกล่องหมดหน้าจอนับให้แล้วคือแปดชิ้นกินได้แปดเดือนจ่ายแค่พันเดียวครับใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 ย้ำนะหมดหน้าจอไม่ต้องคิดอะไรมากครับแปดชิ้นครับงาดำหกแอตตาซันทีนสองใครสนใจโทรครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดช่วงที่หลายคนกำลังตัดสินใจอยู่อยากให้พี่ย่ากับบูมเชิญชวนแฟนรายการหน่อยว่าพันหนึ่งแปดชิ้นวันนี้คุ้มหรือไม่คุ้มประการใดครับเรียนเชิญครับอีกสักทีหนึ่ง
ผู้ใหญ่ชอบแน่นอน
ถูกต้องครับ
เหมือนเราแทนที่จะไปให้แอลกอฮอล์เนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
รักสุขภาพ
ถูกต้องใช่ค่ะ
พันหนึ่งแปดชิ้น
เหมือนให้สุขภาพผู้ใหญ่ด้วย
อ่ะพี่ยา
แล้วก็
ถูกต้อง
จริง
โอ้โหเซ็ตใหญ่มาก
จริงให้เยอะ
ใหญ่จริงๆเอาจะ
คุ้มมากค่ะ
นี่คือไม่มีที่ไหนแบบให้เยอะขนาดนี้
ไม่มีจริงๆเพราะเฉพาะวันที่โรงงานมาขายของเองผมอยากให้ท่านผู้ชมครับหมดหน้าจอที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือโปรที่ผมเชื่อว่าหลายคนชอบแน่นอนแปดชิ้นยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวจริงๆงาดำดูแลเรื่องเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อแอตตาซันทีนมันช่วยชะลอวัยช่วยลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับดังนั้นใครสนใจหมดหน้าจอแปดชิ้นยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวย้ำเบอร์ครับศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับอ่ะขอเพจโปรโรงนิดหนึ่งให้ดูโรงงานของเรารอบสุดท้ายนิดหนึ่งจะได้ตอกย้ำความมั่นใจครับโรงงานของเราเป็นมหาชนครับจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ครับในนามของโรงงานโนวาออร์แกนิคจำกัดมหาชนนั้นมั่นใจคุณภาพของสินค้าได้เวลาเป็นมหาชนแล้วมันตรวจสอบไปถึงคุณภาพหลายๆอย่างทั้งสินค้าทั้งคุณภาพเครื่องจักรและคุณภาพโรงงานนั้นคุณได้ของที่ออกจากโรงงานระดับมาตรฐานสูงนะครับแล้วตัวนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่างาดำตัวนี้ช่วยเรื่องเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อในตรงนั้นใครที่ปวดกระดูกข้อต่ออยากให้ลองกินงาดำที่ออกจากโรงงานมหาชนหกกล่องจ่ายแค่พันเดียวและขออนุญาตแถมแอตตาซันทีนครับบำรุงร่างกายเชิงลึกอีกสองกล่องหมดหน้าจอแปดชิ้นจ่ายพันหนึ่งและเราบริการส่งฟรีครับขอโปรรอบที่สามขึ้นมาเต็มหน้าจอครับวันนี้ย้ำผู้ชมแบบนี้ครับงบ
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทก่อนคุณได้งาดำทั้งหมดหกกล่องกินได้หกเดือนช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อครับแอตตาซันทีนอีกสองกล่องใหญ่หมดหน้าจอแปดชิ้นกินได้แปดเดือนจ่ายแค่พันเดียวใครสนใจโทรครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะงบ หนึ่งพัน บาทครับงาดำหกกล่องแอตตาซันทีนอีกสองกล่องหมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดและวันนี้พิเศษครับใครเบิ้ล หนึ่งพันสอง ชุดมีของแถมให้ด้วยเป็นคอลลาเจนสูตรสีทองอีกสามถุงใหญ่
อืม โห
ผมจริงๆครับพันแรกงาดำหกแอตตาซันทีนสองและใครเบิ้ลสองชุดวันที่โรงงานมาขายของเองกับโปรปีใหม่ให้คอลลาเจนฟรีอีกสามถุงใหญ่เอาพันหนึ่งก็งาดำหกแอตตาซันทีนสองเบิ้ลสองชุดมีคอลลาเจนแถมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางและแจ้ง call center นิดหนึ่งว่าเป็นโปรปีใหม่ให้โทรก่อนบ่ายสองสิบห้านาทีครับ
โหสุดยอดมาก ขอบคุณพี่ปอด้วยนะ
ใช่ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณบูมครับขอบคุณ
คะขอบคุณ
นะคะ
พี่ย่าขอบคุณ
นะค
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
โปรปีใหม่คุ้มสุดๆเลยนะคะ
ะ
รีบๆจัดกันนะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ
ดูคุยแซ่บ Show เสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ